ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน To be number one ยุทธศาสตร์การดำเนินงานโครงการ To be number one การดูแลป้องกันเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดต้องพยายามสร้างมาตรการทางสังคมในการที่จะช่วยป้องกันปัญหายาเสพติดในวัยรุ่นเนื่องจากยาเสพติดได้เข้ามาชักจูงหรือครอบงำวัยรุ่นได้ง่ายเพราะทัศนคติที่ถูกปลูกฝังในเด็กและเยาวชนว่าแน่หรือเปล่าเมื่อเสพยาเสพติดแล้วก็จะแน่จะเท่จะเป็นแมนจะเป็นคนกล้าการท้าทายกันแบบนี้ทำให้เด็กมีค่านิยมที่ผิดไปเมื่อมีค่านิยมที่ผิดก็ต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ ในการแก้ปัญหายาเสพติดสำหรับเยาวชนนั้นต้องสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจถึงจิตใจความต้องการของเขาเพราะบางครั้งการเกิดปัญหายาเสพติดก็มาจากหลายสาเหตุเราต้องสร้างค่านิยมใหม่ต้องสร้างความมั่นใจให้เขารู้สึกดีกับตัวเองให้เขาได้สนุกโดยพยายามหากิจกรรมต่างๆมาใช้เช่นดนตรีกีฬาสิ่งเหล่านี้ทำให้คนมีสังคมมีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพจิตดีเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ควรมาร่วมด้วยกัน เพื่อให้การดำเนินงานในโครงการ To be Number One สนองพระดำรัสองค์ประธานโครงการ To be Number One จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จและสนองพระปณิธานดังนี้ เพื่อให้การดำเนินโครงการ To be Number One สนองพระราชดำรัสขององค์ประธานโครงการ To be Number One จึงมีการกำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จและสนองพระปณิธานดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาใช้การรณรงค์และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อและกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมด้านดนตรีกีฬาศิลปะและอื่นๆที่วัยรุ่นและเยาวชนชื่นชอบและให้ความสนใจทั้งนี้เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลักซึ่งเป็นวัยรุ่นและเยาวชนได้ง่าย การรณรงค์โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ 1. สื่อวิทยุโทรทัศน์ได้แก่ผลิตและเผยแพร่รายการ To be Number One Variety สัปดาห์ละ1ตอน ตอนละ60 นาทีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ผลิตและเผยแพร่รายการ To Be Radio Report 1 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 10 น.ถึง 11 น.ผลิตสปอตวิทยุและโทรทัศน์ 2. สื่อหนังสือพิมพ์ 3. สื่อนิทรรศการ 4. สื่อ VCD DVD และวิดีโอ 5. สื่อสัญลักษณ์ ได้แก่เข็ม To be Number One นิตยสาร To be Number One นิตยสาร To be Number One Idol และ To be Number One สายรัดข้อมือ และอื่นๆ 6. ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโครงการ เช่นนิตยสาร เสื้อ และสายรัดข้อมือเป็นต้น การรณรงค์โดยการจัดกิจกรรม 1. องค์ประธานโครงการ เสด็จเยี่ยมติดตามผลการดำเนินโครงการ เสด็จเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในจังหวัด ภูมิภาค และเขตกรุงเทพมหานคร 2. จัดตั้งชมรม To be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ ชุมชน สถานพินิจ ศูนย์ฝึกอบรม เรือนจำ ทัณฑสถาน และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมตลอดปี 3. จัดการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Style Championship ประจำทุกปี 4. จัดประกวดผลงานในโครงการ To be Number One ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ 5. จัดงานมหกรรมรวมพล To be Number One ประจำทุกปี 6. จัดประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol ประจำทุกปี 7. จัดนิทรรศการ คอนเสิร์ต และกิจกรรมอื่นๆ เนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ 8. จัดประกวดกิจกรรมสร้างสรรค์และพัฒนา EQ สำหรับกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การส่งเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เยาวชนส่วนใหญ่ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มักมีปัญหาด้านจิตใจที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองในทางที่เหมาะสมได้ ดังนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน จึงเป็นการป้องกันปัญหายาเสพติดที่ตรงที่สุด พระราชดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จากพระดำรัสข้างต้น โครงการ To be Number One จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ด้วยการถ่ายทอดความรู้และฝึกทักษะให้แก่แกนนำเยาวชน ทั้งในและนอกสถานศึกษาเทคใหม่ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อให้สามารถจัดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ให้แก่เพื่อนเยาวชน และสมาชิก To be Number One ให้มีสุขภาพจิตที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง อันจะเป็นการป้องกันปัญหายาเสพติดในอนาคต รูปแบบการดำเนินงาน 1. การจัดกิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้แกนนำเยาวชน สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้แก่เพื่อนเยาวชน ซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหายาเสพติดในอนาคต 2. เพื่อให้แกนนำเยาวชน สามารถจัดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ให้แก่เพื่อนเยาวชนได้อย่างเหมาะสม 3. เพื่อให้แกนนำเยาวชนได้รับการเสริมสร้างทักษะในการช่วยเหลือเพื่อนเยาวชน ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง สามารถดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากยาเสพติด 4. เพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้แก่สมาชิก To be Number One วิธีการดำเนินการ 1. จัดค่ายพัฒนาแกนนำอาสา To be Number One หรือ To be Number One Camp for Leader สำหรับสมาชิกแกนนำในชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One 2. จัดค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To be Number One Camp for Member สำหรับสมาชิก To be Number One ในสถานศึกษา ในศูนย์เพื่อนใจ To be Number One และในชุมชนกรุงเทพมหานครและภูมิภาค โดยองค์ประธานเสด็จทรงปิดค่ายและพระราชทานเกียรติบัตร 3. ผลิตและพัฒนาเทคโนโลยี เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน 4. สนับสนุนองค์ความรู้และสื่อในการจัดกิจกรรม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจให้แก่เยาวชน 2. การจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One หรือ To be Number One Friend Corner การจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เป็นกิจกรรมหนึ่งของชมรม To be Number One ซึ่งแกนนำอาสาสมัคร ประจำศูนย์จะเป็นผู้บริหารจัดการจัดกิจกรรม และให้บริการต่างๆ ภายในศูนย์ เป็นกิจกรรม ซึ่งจัดบริการให้กับสมาชิก To be Number One ที่เข้ามาในศูนย์เท่านั้น หากกิจกรรมใดก็ตามที่จัดขึ้นนอกศูนย์ จะดำเนินการโดยชมรม To be Number One ซึ่งบริหารจัดการโดยคณะกรรมการชมรม ซึ่งสามารถดูรายละเอียดในการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เยาวชนที่มีปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือได้รับคำปรึกษาแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสม จากผู้เชี่ยวชาญ หรือเพื่อนอาสาสมัครที่ผ่านการฝึกอบรม 2. เพื่อเยาวชนได้รับประสบการณ์ และเพิ่มพูนทักษะจากการฝึกแก้ปัญหาและพัฒนา EQ ทั้งด้วยตนเองและจากกลุ่มเพื่อนวัยเดียวกัน 3. เพื่อเยาวชนได้มีโอกาสใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และเสริมสร้างความสุขให้กับตนเอง ด้วยการฝึกทักษะด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และอื่นๆ จากผู้เชี่ยวชาญ 4. เพื่อให้โอกาสเยาวชนได้มีสถานที่ที่เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายในการทำกิจกรรมที่สนใจร่วมกัน 5. เพื่อให้เยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถเข้ารับการฝึกอบรมเป็นอาสาสมัคร ให้คำปรึกษาเพื่อนช่วยเพื่อน การดำเนินงาน 1. จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษา 2. จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานประกอบการ 3. จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานพินิจและศูนย์ฝึกอบรม ในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ทัณฑสถานและเรือนจำในสังกัดกรมราชทัณฑ์และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัด ในสังกัดกรมคุมประพฤติ 4. จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในศูนย์การค้า เฉพาะเมืองใหญ่ที่มีสถานที่ที่มีความเหมาะสม เช่นศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ซีคอนสแควร์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและเดอะมอลล์บางแค ซึ่งทั้ง 4 แห่งกรมสุขภาพจิตเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินงาน โดยจัดหาแกนนำอาสาสมัครมาเป็นผู้บริหารจัดการ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกเครือข่าย To Be Number One ผู้ปฏิบัติงานในโครงการ To Be Number One และผู้เกี่ยวข้องให้สามารถดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้โครงการ To Be Number One ได้อย่างเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อผลิตและพัฒนาองค์ความรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้โครงการ To Be Number One สำหรับเครือข่าย To Be Number One ทั่วประเทศ 3. เพื่อให้สมาชิกเครือข่าย To Be Number One ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่การขยายผลและพัฒนาประสิทธิภาพ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน 4. เพื่อให้สมาชิกเครือข่าย To Be Number One ทั่วประเทศ มีกำลังใจ มีความผูกพัน พร้อมที่จะช่วยเหลือกัน ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานภายใต้โครงการ To Be Number One อย่างจริงจังต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นพลังแผ่นดินอย่างแท้จริง การดำเนินงาน 1. พัฒนาระบบการจัดเก็บ และรายงานข้อมูลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One 2. พัฒนาช่องทางการติดต่อสื่อสาร ระหว่างเครือข่าย To Be Number One และผู้ปฏิบัติงานในโครงการ To Be Number One และผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่ เว็บไซต์ www.tobedoubleone.net และ www.tobefriend.in.th นิตยสาร To Be Number One ราย 3 เดือน ปีละ 4 ฉบับ ตอบจดหมายผ่านรายการ To Be Number One Variety ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น. 3. พัฒนาองค์ความรู้ในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้โครงการ To Be Number One สำหรับเครือข่าย To Be Number One ได้แก่คู่มือดำเนินโครงการ To Be Number One คู่มือการประกวดกิจกรรม ในโครงการ To Be Number One คู่มือและจัดตั้ง และดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One คู่มือการจัดตั้ง และดำเนินงานชมรม To Be Number One ตลอดจนองค์ความรู้ในการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ 4. ประสานงานและสนับสนุนการจัดประกวดชมรม จังหวัด To Be Number One ดีเด่นระดับจังหวัด 5. ประสานความร่วมมือในการเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมรวมพล To Be Number One ประจำปี 6. จัดอบรม ประชุม สัมมนาเพื่อพัฒนาคุณภาพสมาชิกเครือข่าย 7. ส่งเสริมและสนับสนุนการขยายเครือข่ายชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ